ร้านลับของคนชลบุรี มันจะลับยังไง ต่อไปมันจะไม่ลับแล้วนะ เพราะว่าลุงมาเปิดเผยแล้ว หิวอย่ามา ร้านนี้หิวห้ามมาเด็ดขาดโอ้โหคุณดูปูนะ ใช้ขาปูที่ไม่มีแกนกลาง เขาบอกเป็นขาปูอ่อน ไปครับ อันนี้อยากจะต้องรีวิวพิเศษ พริกน้ำปลา เป็นพริกตำมานะ ใส่น้ำปลามา กะเพราหอยเชลล์ครับกะเพราหอยเชลล์ตั้งใจมาสั่งปลาทูราดพริกปลาทูหมดจ้ะได้ปลาเห็ดโคนราดพริกแทน ต้มยำทะเลรวมมิตร อือหือ <laughs> มาครับ วันนี้นะ เราจะมาแฉความลับของคนชลบุรี คนชลบุรีมีความลับอยู่ วันนี้เราจะเอาความลับมาเปิดเผยให้หมดเลย ไม่ให้เป็นความลับอีกต่อไป แล้วแต่ลุงนะครับ เราพามาทานร้านอาหารร้านหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านลับของคนชลบุรี มันจะลับยังไง ต่อไปมันจะไม่ลับแล้วนะ เพราะว่าลุงมาเปิดเผยแล้ว ร้านที่เราจะพากันมาทานวันนี้ ชื่อว่าร้าน นี่ครับ พรชัยจานด่วนบางแสน ร้านนี้อยู่ในซอยเล็กๆ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเมืองบางแสน นะ แล้วจะบอกว่า อีกอย่างหนึ่ง คือ หิวอย่ามา ร้านนี้หิวห้ามมาเด็ดขาดเพราะถ้าคุณมาคุณจะโมโห หิวจองกันแบบโหคิวยาวเหยียดเลย วันนี้โชคดีเราได้คิวประมาณคิวที่2ที่3นะก็รอเดี๋ยวดูกัน ตอนนี้รอไปประมาณ 15 นาทีแล้ว นอกจากรอคิวเสร็จแล้ว เวลาคุณได้โต๊ะนั่ง คุณรออีกอาหารอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าปุ๊บแล้วได้ปั๊บ เพราะว่าอาหารก็ทำจานต่อจานสดๆ ใหม่ๆ ทำจานต่อจาน แมกเนตที่ดึงดูดให้เรามาวันนี้ คือเขาบอกว่าอาหารที่เนี่ย1สด 2ให้เยอะ 3รสชาติจัดจ้าน จัดแบบชนิดว่าโอ้โห เห็นรูปมานะพริกเพิกที่แบบมากันตึมๆเลย แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คนชลบุรีเขายังกินเลยอาหาร local คน local กินทำไมลุงจะไม่มา ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปโดนอะไรกันบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ รอก่อน หิว
Yeah. ลุงพาไปลุงพาเที่ยว กินให้ไอเที่ยวให้เชียว ออกเดินทางไม่ต้องคิดมีมา จุดหมายอยู่ไหนลุงจับให้ชัด ตลาดของกินหรือทะเลลงอย่าไปเก็บ
มา ได้โต๊ะแล้วครับ เมื่อกี้บอกผิดไม่ใช่คิวที่2คิวที่8ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมง 25 นาทีเดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารที่เราสั่งไปกี่อย่างนะ
6 อย่าง
สั่งไป6อย่าง ดูว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ มันจะนานสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่า รอจ้ะรอ มาครับ สั่งอาหารไปเท่าไหร่นะ6อย่าง ตอนนี้อาหารเริ่มทยอยมาแล้ว ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงตามที่เขาบอกเลยจริงๆ35 นาทีด้วยซ้ำ อ่ะแต่ก็คุ้ม เดี๋ยวเรามาลองกันก่อนเลยอย่างแรกเลยนี่กระเพราปูโอ้โหคุณดูปูนะใช้ขาปู ที่ไม่มีแกนกลางเขาบอกเป็นขาปูอ่อนที่ไม่มีแกนกลางนะครับ โอ้โหนี่เป็นก้ามปูโอ้โห สุดยอดสุดยอดมาลองข้าวน้อยๆก่อนข้าวน้อยๆ ไปครับ สมคำล่ำลือ คือเขาบอกว่าอย่างนี้ รสชาติเขาเนี่ยเขาทำกลางๆแต่วัตถุดิบเขาอะเจ๋ง อีกอันหนึ่ง กั้งกระเทียมครับ กั้งก็ตัวกำลังดีเลยนะ มา โอ้ สิ่งที่ผมเล็งมานานแล้วนี่ <laughs> อันนี้อยากจะต้องรีวิวพิเศษพริกน้ำปลา เป็นพริกตำมานะ ใส่น้ำปลามานี่ราดลงไปตรงกั้งป๊าบไป โอ้โหดู กั้งกระเทียมจ้าข้าวคำโตๆไปครับไป เนื้อกั้งหนึบมาก หนึบ อีกอันหนึ่งกะเพราหอยเชลล์ครับกะเพราหอยเชลล์มา ใส่น้ำไปหน่อยนะ ราดลงไป โอ้ย เด็ดเด็ดเด็ดดูหอยเชลล์ดิ โอ้แบบกำลังกินเลยอ่ะเด้งเด้ง ไปครับ เฮ้ยเด็ดจริงหอยเชลล์ ตั้งใจมาสั่งปลาทูราดพริกปลาทูหมดจ้ะ ได้ปลาเห็ดโคนราดพริกแทนดูพริกก็ครับ ปักปักเลยอ่ะ นี่มา ป๊าบคำโตๆไปเลยจ้ะพี่น้อง ไปครับ หน้าตาคล้ายๆกะเพราแต่รสชาติไม่เหมือน รสชาติเขาจะออกหวานนิดนึง ก็เป็นราดพริกแบบสไตล์ราดพริกอร่อย คล่องคอนะต้มยำทะเลรวมมิตร มีกุ้ง เผ็ดปลาหมึก ปลาเห็ดโคนนะครับ ชิมน้ำก่อน <laughs> โอ้โหสั่งเป็นน้ำใสนะ เด็ดเด็ด เปรี้ยวนำ เค็มนิดนึง น้อยๆนะแล้วก็รสชาติของกลิ่นของมะนาวอ่ะ ใช้เป็นมะนาวจริงนะ สุดยอด อ่ะ ลองดูกุ้งลองดูกุ้ง สด ของสดทุกอย่างอ่ะ มาอีกหนึ่งเมนูครับนี่ ไข่เจียวหอยนางรมจ้ะ ร้อนๆโอ้โหคุณดูนะ หอยเขานะ ตัวแบบว่ากำลังทานเลยอ่ะกำลังทานเลยอ่ะมาลองเลยร้อนๆอย่างเงี้ยแหละมาครับอ่ะฝาก แล้วก็ เขามีนี่มาให้ด้วย มาชลบุรีก็ต้องกินกับซอสศรีราชาจ้ะ ซอสศรีราชาฉบับ ขวดกั๊กราดไป ไข่เจียวแก้เผ็ดนะ คือความเด็ดเขาเนี่ยอยู่ที่วัตถุดิบจริงๆวัตถุดิบเขาแบบสดทุกอย่างอาหารสดจริงๆมาถึงชลบุรีเนาะก็ต้องกินอาหารสดๆแบบนี้แหละ รสชาติที่เขาทำก็ออกเผ็ดแหละออกเผ็ดกลมกล่อม ชิมมาทุกอย่างแล้ว
เขามาส่งให้ที่บ้านเลย
กำลังประมวลผลอยู่ว่าอะไรอร่อยที่สุด ตอนนี้ CPU error เพราะว่าอร่อยทุกอย่างเลย ปลาเห็ดโคนราดพริกเขาอะ ผมว่าอันนี้กลมกล่อม ก็เอาปลาเห็ดโคนไปทอดก่อนให้กรอบนอก แล้วก็เอามาราดพริกอร่อยจริงๆ
มันหวานนะ
แล้วก็ เมนูมหาชน นี่ ปูผัดกะเพรา คือความหอมของปูความสดของปูอ่ะ มันดึงรสชาติให้อาหารออกมาแบบว่าโอ้โห อร่อยจริง นี่ยอมอดข้าวเช้าเลยนะเพื่อมาทาน สมใจที่ตั้งไว้คือข้าวจานที่2แล้วครับ ไปครับ อิ่มแล้วเหรอ ใจเย็นดิ สู้ๆไอ้น้ำปลาพริกเขาแบบ เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูอ่ะ ผมรู้แล้วมันคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ความเปรี้ยวน้อยหน่อย แต่ความกลมกล่อมเขาใส่พริกใส่กระเทียมใส่อะไรมา ดีเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย อ่ะเอาครับวันนี้นะสำหรับ พรชัยจานด่วน บางแสน ใครผ่านมา ก็แวะมาทาน จริงๆไม่ต้องผ่าน มีโอกาสหาเวลามาทานให้ได้เพราะว่าอาหารที่นี่ผมรับประกันอร่อยทุกอย่างจริง รอเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณเกือบๆชั่วโมงแต่คุ้มค่าของการรอคอยครับยังไง ฝากติดตามนะครับช่องแล้วแต่ลุงนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราดูกันว่า เราจะพากันไปไหนไปกับใครแล้วก็ไปทำอะไร วันนี้ลุงไปกันจ้าบ๊ายบาย
แล้วแต่ลุงจะพาไป กินก็ฟินเที่ยวไปใหญ่แค่มีลุง